นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคล นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนโดยมีการแก้ไขหลักเกณฑ์การได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1-3 ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้โดยลดระยะเวลาให้น้อยลงตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปปรับเพิ่มอัตราได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1-2 หากไม่ได้พักรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลโดยมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมจาก 50 บาทเป็น 200 บาทและปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 3 หากไม่ได้พักรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลโดยมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมและกำหนดให้ผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1-3 ที่เจ็บป่วยด้วยโรคติดต่ออันตรายรวมถึงโควิด -19 และเข้ารับการรักษามีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนจากไม่ได้กำหนดไว้เป็น 200 บาทต่อวันและนอกจากนี้ยังแก้ไขหลักเกณฑ์การได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1-2 ในกรณีทุพพลภาพเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ต่อเดือนตลอดชีวิตเดิม 15 ปีและปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในแต่ละเดือนเป็น 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนและปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในแต่ละเดือนของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 3 เป็น 1,500 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ